สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาแต่งตัวเป็นสีแดงใช้ชีวิตประจำวันเป็นสีแดงนะครับผมทุกคนโอเค มา โอเคครับผมตอนนี้ก็ มีอะไรสีแดงไปหมดทุกอย่างนะครับผมทุกคนโอเค ตอนนี้ผมก็มาเข้าอยู่ในบ้านสีแดงใช้ชีวิต นะฮะใช้ชีวิต ในสีแดงนะครับผมทุกคน ใช้ชีวิตสีแดงอยู่ในบ้านนะครับ1 วันนะครับโอเค ตอนนี้นะครับผมก็มีสีแดงอาหารสีแดง แฮมเบอร์เกอร์ สีเหลืองนะครับ แล้วก็น้ำโค้กสีแดงโอเคผมก็กินแค่นี้นะครับผม เอาชีวิตรอดนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นรถนะครับโอเคครับผมมา รถก็เป็นสีแดงนะผมโอเค รถก็เป็นสีแดงนะครับผมทุกคนโอเค รถผมก็เป็นสีแดงนะครับ โอเค โอ้ต้องเสีย Robux นะผมทุกคน ด้วยนะ โอเคนี่ผมหารถไปก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหมทุกคนนะ ขอให้ได้ขอให้เป็นได้แล้วกันนะ ทำไม่ได้อะครับทุกคน ทำไม่ได้อะ ทำสี แดงไม่ได้อะครับผมทุกคน เปลี่ยนสีแดงไม่ได้ โอเค เปลี่ยนสีได้ไปได้นะครับผมทุกคนนะ ก็ผมจะ เปลี่ยนกดไปหน่อยนิดนึงนะผมทุกคนเอาเป็นสีฟ้านะครับโอเคไม่เป็นไรนะ ใช้ชีวิตบ้านสีแดงผมก็มีอาหารสีแดงแล้วก็อาหารสีแดงแล้วก็มีบัตรสีแดงนะครับผมทุกคนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมใช้ชีวิตในบ้านนะครับอาจจะในบ้านอาจจะเป็นสีขาวเลยนะก็มีสีแดง ด้วยนะครับผมทุกคนนะ โอเค ใช้ชีวิตสีแดงทำอะไรก็สีแดงแต่ว่า ในบ้านก็ไม่ใช่สีแดงนะครับโอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนไปกินข้าวกันนะครับโอเค แต่สีแดงไม่เป็นอย่างนะผมทุกคนเนาะ เอาไอศกรีมกินไม่ได้เฮ้ย เจสีแดง โอเคกินโค้กด้วยกัน ไปกรอกพิซซ่านะผมทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในบ้านสีแดงทำอะไรก็เป็นสีแดงหมดทุกอันเลยนะครับผมทุกคนนะครับผมนะโอเค รถผมก็สีฟ้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนขอให้ผมได้สีฟ้าก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมยังเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับผมทุกคนนะเป็น EP แรกเลยนะครับผมทุกคนที่ ใช้ชีวิตเป็นสี นะครับผม นี่คือสีแดงนะครับผม ใช่แหละสีแดงโอเค โอเคครับผมตอนนี้ผมก็จะเข้าไปในบ้านนะครับ เอาโอเค ต่อไปผมจะกินอาหารนะผมนะครับผมเราไปดูทีวีกันก่อนนะโอเค ใช้ชีวิต เป็นสีแดงนะครับผมทุกคนถ้าใครอยากเล่นกับผมนะครับผมทุกคน ก็เข้ามาได้นะครับผม FC ทุกคนนะครับผม หาเพื่อนก่อนโอเคไม่มีเพื่อนไทย ไม่มีคนไทยเลยนะครับผมทุกคนมีแต่ภาษาอังกฤษมีแต่คนต่างประเทศนะ โอเค ต่อไปผมก็จะไปนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้นะ ทำไมไม่มีรถสีแดงเลยมีรถสีแดงไหมมีรถสีแดง ไม่ใช่รถสีแดง เฮ้ยทุกคนผมจะ นี่โอเคผมได้รถมอเตอร์ไซค์แล้วทุกคนมีรถสีแดงอยู่ทุกคนโอเค ตอนนี้ผมก็จะไปนะครับผม โอเคผมมีรถสีแดงแล้วนะครับผมทุกคน แต่ผมพูดอะไรไม่เข้าใจข้อขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็จะไป เล่นบาสเกตบอลนะครับผมเอาชีวิตที่คุ้มนะครับผมทุกคน ก็มีรถสีแดงรถมอเตอร์ไซค์สีแดงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็จะเข้าไปใน โรงเรียนนะครับผมก็เป็นสีแดงนะครับผมเนาะโอเค เป็นบาสเกตบอลกันนะครับผมทุกคน เฮ้ยตัวนี้มันการแสดงตรงการแสดงนะครับผมทุกคน นี่ครับผมทุกคนจะพาทุกคนมาเล่นบาสเกตบอลนะครับโอเค เอ้ยมีเข้า เอ้ยมีเข้าอีกแล้ว เฮ้ยผมโดนปล้นอีกแล้ว โอเคใช้ชีวิตเป็นสีแดงนะครับผมทุกคน ไม่มีอะไรมากเลยนะครับผมทุกคนนะใช้ชีวิตสีแดงเฉยๆนะครับผมในวันนี้นะ โอเคต่อไปผมก็จะพาทุกคนไป บ้านนะครับผมโอเคว่าไปแล้วกันนะ ว่าไปไม่ได้อะ อยากว่าไปบ้านแต่ว่าไปบ้านไม่ได้ ก็ไปบ้านไม่ได้เลยทุกคนโอ้ย โอเคผมก็จะขึ้นรถผมนะผมนี่ครับผมรถเพลิงเป็นสีแดงนะครับผม โอเคครับผมทุกคน มา let's go โอเคครับผมบาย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 ผมก็สีแดงอะไรเลยก็สีแดงนะครับผมทุกคนนะครับผมนะโอเค โอเคครับผมต่อไปผมจะพาทุกคนเข้าไปในบ้านเข้าน้ำก่อนนะครับผมทุกคนโอเค อ๋อบ้านล็อกเหรอเฮ้ยบ้านล็อก โอเคเดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำแป๊บนะครับผมทุกคน เข้าห้องน้ำในเกมนะ โอเคครับผมตอนนี้ผมเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับผมทุกคนนะ ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนไปนอนนะครับผมทุกคนตอนนี้เวลาบ่าย 2นะครับผมทุกคน ตอนนี้เป็นพฤหัสบดีโอเคนอนครับผมมา โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะ ปิดไฟภายในบ้านเข้า ล้างมือให้สะอาดนะครับผมทุกคนแล้วก็ไปพาทุกคนไปกินข้าวนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวทำงานสักครู่นะครับผมทุกคนนะชีวิตรอดในสีแดงวันนี้นะครับผมโอเค ไม่มีอะไรบ้างเลยนะครับผมทุกคนนะครับผม โอเค โอเคครับผมทุกคนเป็นไงบ้างครับผมสำหรับ การใช้ชีวิตสีแดง1วันนะครับผมทุกคนถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกด ไลค์คนละ1ไลค์ขอคนละ10ไลค์นะครับผมทุกคนนะโอเค ผมก็ไม่ขออะไรมากนะครับทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมทุกคนบ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม